สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบปะกันเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์เจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้พา เอฟ ซี คนไหนนะครับเจอปัญหาเรื่องน้ำเป็นสนิมนะครับผมจะพามาดูวิธีแก้เบื้องต้นนะทำให้น้ำใสก็ทำแบบไหนนะครับผม อย่างบ่อนี้นะครับผม น้ำเป็นสนิมเป็นตะกอนนะครับผมเวลาดูดนะครับผมน้ำจะเป็นแดงเป็นสนิมนะครับผมทำให้ปั๊มเสียบ่อย วันนี้เรามาเจาะบ่อบาดาลลูกใหม่นะครับผม ลูกนี้เขาเจาะไว้ลูกแรกแล้วนะมันเป็นสนิมมันใช้ไม่ได้เดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับผมสำหรับคนไหนที่ เจอปัญหาเรื่องน้ำเป็นสนิมนะครับผมมาดูเลยเทคนิคง่ายๆนะครับผมขั้นตอนทำง่ายๆ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับผมเพียงใช้ปูนขาวเนี่ยปูนขาวที่เราซื้อตามได้ตามท้องตลาดทั่วไปอย่างนี้นะครับผมเอามาคนผสมกับน้ำแบบนี้นะครับผม อ่ะใส่เยอะไหมใส่เยอะไหมช่าง ที่เวลาผสม
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะ ใส่แล้วละลายให้เข้ากัน ละลายเข้าน้ำก่อน แล้วเราก็จะกรอกลงไปในบ่อบาดาลเดี๋ยวจะพามาดูชมตอนกรอกลงไปนะหลายๆคนเจอปัญหาเยอะเลยน้ำเป็นสนิมหาวิธีแก้แบบไหนถามผมมาเยอะเลยวันนะครับผมวันนี้ดูเอาเลย เดี๋ยวสักพักดูดมันจะใสปิ้งเลยนะครับผม เทคนิคง่ายๆนะครับผม ปูนขาวเนี่ยมาผสมกับน้ำจำนวนหนึ่งนะแล้วเราก็จะเทลงไปในบ่อบาดาลที่มีอยู่เนี่ยอย่างบ่อเนี้ยน้ำมันเป็นสนิมก็เทลงไปเลยนะครับผมแล้วสักพักเดี๋ยวเรามาดูดนะครับผมน้ำเราจะใสปิ้งเลยนะครับผม ตอนนี้ละลายละลายน้ำให้เข้ากันแล้วนะครับผมกับปูนขาวแล้วเราก็จะมาเทลงในบ่อบาดาลเลยแบบนี้ นี่นะครับผมเทคนิคง่ายๆนะครับผม เทลงไปเลยนะครับผม เทลงไปเรื่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวมันจะไปทำปฏิกิริยากันเองนะครับผมกับสนิม นี่นะครับผมเทเดี๋ยวต้องเทเยอะไหมลูกพี่
นี่เทน้ำลงครับ
เทแค่น้ำลง
เทนี่ไม่เอาเนี่ย
เศษนี่ไม่เอา นะครับผมละลายให้ไปเอาเฉพาะน้ำมันนะครับเศษตรงนั้นไม่เอาทิ้งออกไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักแล้วเรามาดูดนะเดี๋ยวน้ำเราจะใสปิ้งนะครับผม เทคนิคง่ายๆนะครับผมแค่นี้เราก็จะได้น้ำใสไว้ใช้นะลองทำกันดูนะครับผม อ่าวันนี้ลูกค้าก็ไว้ใจทีมงานเรามาเจาะบ่อบาดาลให้นะครับเราก็เจาะไม่ไกลลูกเก่าของแกนะครับผมเพราะว่าแกเจอปัญหาเรื่องน้ำเป็นสนิมแล้วก็น้ำไม่พอใช้นะครับผมสาเหตุน้ำเป็นสนิมก็หลักๆเช่นเคยนะครับผมปัญหาหลักๆเดิมๆก็ขึ้นอยู่ที่ช่างเจาะบ่อบาดาลนะครับผมลงท่อกันทรุดไปถึงชั้นหินทำให้หน้าดินเนี่ยผสมกับน้ำเกิดการพอดินโดนน้ำหมักหมมไปนานๆมันจะเกิดการเป็นสนิมนะครับผมนี่วิธีการก็คือเราต้องเจาะวางท่ออย่างนั้นให้ชนชั้นหินแข็งนะครับผม ถ้าทำแบบนั้นน้ำเราจะไม่เป็นสนิมนะครับผม มันขึ้นอยู่ที่การเจาะด้วยนะครับผมว่าศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ แปดนะครับผมหน้าโซล่าเซลล์นะครับไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์ท่านนะครับผมสวัสดีครับผม